เป็นกรณีของคุณพิเชษฐ์สุตราวงศ์อายุ 50 ปี เป็นคนพิการประเภท 3 นะครับ
ครับ
บกพร่องทางการเคลื่อนไหว คือตอนนี้เนี่ย
ครับ
แจ้งมาเบื้องต้นนะครับ
ครับ
บอกว่าต้องการงานทำคุณพิเชษฐ์อยู่ในสายใช่ไหมครับ
ครับอยู่ในสายครับ
คุณพิเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณพิเชษฐ์ตอนนี้อยู่กับรายการอาสามาช่วยเพื่อคนพิการนะครับ อยู่กับผมชันชัยเนาะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
เห็นบอกว่าต้องการงานทำแล้วก็เคยผ่านงานบริการมาแล้ว หลายงานเล่าให้ฟังหน่อยครับ ที่ผ่านมาเราทำงานอะไรบ้าง แล้วตอนนี้ที่ยังไม่ได้ทำงานเนี่ยเป็นเพราะอะไรเล่าเลยฮะ
ทำงานครั้งแรกอยู่นครปฐม
อ่า
อยู่วัดไร่ขิงพักกับนายจ้าง
ครับ
สาเหตุที่ออกก็ โดนกลั่นแกล้งสารพัดสารเพ ก็เลยทนไม่ไหวก็เลยออก
อา ตอนที่ทำมาอยู่วัดไร่ขิงนี่ทำงานอะไรครับ
ทีนี้มา ทำงานอยู่แผนก packing ครับตรวจเช็คเสื้อผ้าครับ
ที่หมายถึงทำงานกับวัดไร่ขิงเลยอะครับ
เสื้อผ้าคอแท็ก
หรือว่าอยู่แถวนั้น
ไม่ใช่บริษัทสยามแฮนด์ครับ
อ๋ออย่าไม่ต้องพูดชื่อบริษัทก็ได้
อยู่นครปฐม
เราบอกว่าทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งแถวๆวัดไร่ขิงใช่ไหม
ครับครับ
ทำงาน
ครับ
อะไรนะครับ
อยู่เขาให้อยู่แผนก QC ตรวจสอบเสื้อผ้าครับ
QC ตรวจสอบเสื้อผ้านะครับ
ครับ
แต่ที่ผ่านมาก็ประสบปัญหาต่างๆ สุดท้ายก็เลยออกมาแล้วออกมาแล้วไปทำงานอะไรต่อครับ
ครับ ทำงานเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
ไปทำงานเซเว่นนะครับ
ของอะไรนะเขาเรียก dealer
ไม่เป็นไร
ของแฟรนไชส์ของแฟรนไชส์
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในร้านใช่ไหมเป็นส่วนของ
ก็
dealer ใช่ไหม ทำงานหลังบ้านว่างั้น
อยู่ในร้านครับอยู่ในร้านอยู่ในร้าน
อยู่ในร้านเลย
แต่ให้ทำทุกอย่างให้แต่คนเดียวทำ
โอเคทำงานร้านสะดวกซื้อมาแล้ว
ทั้ง ครับอยู่ผมอยู่ประมาณ2 ปีก็ถูกกลั่นแกล้งทุกอย่างให้ทุกอย่างเลยอ่ะทุกอย่างเลยอ่ะ
ครับ ครับครับ
ทั้งแบกลังทั้งยกลังทั้ง เก็บขยะกวาดขยะมีคนเดียวนี่เหรอผมบอกว่าอย่างเงี้ย พอเราเสร็จจากงานปุ๊บเราก็ไปอยู่หน้า front อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ครับ
เราไม่ต้องพูดชื่อเนาะเราบอกแค่ลักษณะของกิจการพอเนาะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำงานอื่นๆทางด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยใช่ไหมเห็นบอกว่ามีความ
ครับ ออก
ชำนาญในเรื่องการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้ก็ซ่อมอยู่แต่ ผมก็ไม่มีเงินซื้ออะไรหรอกให้ลูกค้าซื้อเอาเขาก็โอ้เป็นเดือนเป็นปีก็ไม่ซื้อมาให้
อืม
ก็ เต็มบ้านอยู่นี่แหละ
ครับ ดังนั้นตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเนาะแล้วก็รับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าไปด้วยขึ้นอยู่กับว่าในช่วงไหนมีคนเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้เราซ่อมด้วยหรือไม่ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นตอนนี้ให้พูดความต้องการในการทำงานนิดนึงครับ ว่าอยากได้งานอะไรยังไงครับ
งานที่ต้อง งานอะไรก็ได้ครับขอให้ อยู่ใกล้ๆบ้านพักอยู่แถวบางพลีเนี่ย
บ้านพักอยู่ที่ไหนนะฮะ
บางพลีครับ
อยู่บางพลีนะครับอยู่บางพลีสมุทรปราการเนาะกำลังอยากได้งานนะครับจะได้ช่วยเหลือดูแลตัวเองได้
อยู่สมุทรปราการครับ ซอยวัดหลวงพ่อโตครับ
อ่ะ
ครับ
เราต่อสายไปที่คุณสโรชานะครับเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการที่1479นะครับเดี๋ยวคุณสโรชาจะช่วยแนะนำขั้นตอนของการสมัครงานหางานกันนะครับคุณสโรชาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณสโรชาเมื่อกี้ได้ฟังแล้วนะครับคุณพิเชษฐ์
ค่ะ
อายุ 50 ปีเป็นคนพิการประเภท3บกพร่องทางการเคลื่อนไหวตอนนี้กำลังมีความต้องการที่จะอยากได้งานทำงานอะไรก็ได้ที่ว่าขอให้
ค่ะ
ครับเพราะว่าลูกเดือดร้อนครับ
อยู่ใกล้ๆบ้านที่อำเภอบางพลี อะไรนะครับ
เพราะว่าผมมีลูกสาวสองคนใช่ไหมครับเพราะว่าผมต้องส่งเขาเรียนให้จบ
มีลูกสาว2คนต้องส่งให้เรียนลูกสาว2คนนี้ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรบ้างครับ
อยู่ม.1ครับ แต่คนโตได้ครอบครัวมีครอบครัวแล้วครับอยู่กับแม่เขา
อ๋อไม่ได้อยู่คุณแม่หมายถึงคุณพิเชษไม่ได้อยู่กับภรรยาใช่ไหม
ครับแยกทางกันนานแล้วหลายปีแล้ว
ลูกสาวคนโตเรียนจบแล้วอยู่กับแม่อันนั้นก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่ว่าลูกสาวคนเล็กตอนนี้เรียนอยู่
ครับ อยู่ ม.1
ม.1 ซึ่งเราก็ต้องดูแลให้เขาเรียนจนจบเนาะตลอดรอดฝั่งเนาะ
ครับ ครับ เขาอยากมาอยู่กับผมเขากลัวพ่อเลี้ยงทำไม่ดีไม่ร้ายเขา
โอเคคุณสโรชาครับช่วยให้คำแนะนำนิดหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ1479นะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้คือเป็นคนพิการที่ติดต่อเข้ามาเพื่อหางานทำใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะอันนี้อายุ53ปีนะคะ
อายุ
ค่ะแล้ว
ห้า ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
50 ปี
ห้าครับประมาณนั้นแหละครับ
อา อายุ50ปีนะคะ ค่ะอันนี้อะค่ะคือถ้าต้องคนพิการที่ต้องหางานทำอะค่ะคือทางเราอะค่ะจะ มีตัวแอปพลิเคชันชื่อว่าแอปนีน่า1479นะคะเป็นแอปที่มีตำแหน่งงานแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารมีสิทธิประโยชน์ของคนพิการนะคะ ส่วนคนพิการที่ต้องการหางานทำ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปได้นะคะแต่ว่าถ้าคนพิการที่เป็นผู้สูงอายุหรือไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้อะค่ะอันนี้อะค่ะคือทางเราอะค่ะก็ คือจะมีการพูดคุยกับคนพิการนะคะรายละเอียดนะคะก็จะถามประวัติการทำงานของคนพิการที่ผ่านมาทำอะไรว่าตำแหน่งงานที่ต้องการนัดที่จะต้องทำในปัจจุบันนี้ค่ะคนพิการต้องการทำอะไรนะคะ ค่ะแล้วอันนี้ก็คือต้องทำที่แถวบางพลีอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่สะดวกไป
คุณพิเชษอยากได้
ไม่ใช่
ทำต่างจังหวัด
งานใกล้บ้าน
อยากได้งานใกล้บ้านครับ
ค่ะ คือไม่สะดวกไปทำที่ต่างจังหวัดนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้อะค่ะคือเราต้องขอข้อมูลไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวทางเราจะเอาเบอร์ติดคุณพี่นายคุณพี่พิเชษฐ์อะค่ะมีเบอร์ติดต่อส่วนตัวไหมคะ
มีครับเบอร์นี้แหละครับ
เดี๋ยวแจ้งให้ทาง
084
เบอร์
1479นะครับหลังไมค์ก็ได้ครับ
ค่ะ
อ่า
ได้ค่ะเดี๋ยวก็ขอเบอร์หลังไมค์หน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะเพื่อเป็นการตรวจสอบตำแหน่งงานนะคะแต่เบื้องต้นนะคะเดี๋ยวเราจะ ต้องขอข้อมูล นายพิเชษเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าเราต้องดูตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับคนพิการนะคะไม่ทราบว่าต้องการทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ครับ งานเกี่ยวกับด้านช่าง หลักๆครับ แล้วก็งาน
การเป็นช่าง
ครับงานบริการอะไรก็ได้ครับ
ช่างนี้เป็นแบบซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะ
แล้วก็งานอะไรก็ได้ครับที่สามารถทำได้ครับ
ค่ะ ค่ะเป็นคนพิการประเภทไหนคะเนี่ย
แขนขาอ่อนแรงครับประเภท3ครับ การเคลื่อนไหวขับรถได้
แขนขาอ่อนแรงประเภท3นะคะ
ครับ
ค่ะ
ขับรถได้ช่วยเหลือตัวเองได้รู้จักเส้นทางกรุงเทพครับ
ค่ะแต่ขับรถได้อะไร ค่ะ ค่ะเป็นมาตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมคะ
เป็นมาตั้งแต่เด็กๆก่อนจะขึ้นม.1 อุบัติเหตุแล้วก็มาป่วยซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อ๋อไม่ได้เป
ครับนอ็นติดเตียงอยู่ 8 ปีฝึก
นอุบัติเหตุนะคะ
ครับผมนอนติดเตียงอยู่8ปี
ค่ะ
ฝึกตัวเองจนเดินได้ใช้งานได้นิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ แล้วปัจจุบันนะคะคนพิการได้รับเบี้ยคนพิการ800 บาทอยู่ไหมคะ
รับครับ
รับอยู่นะคะแต่ค่าใช้จ่ายไม่พอนะคะนี่ออกจากงานเดิมหรือว่าทำงาน
ได้รับครับ ครับ
เป็นช่าง ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ที่บ้าน
งานเดิมเขาให้ ครับงานเดิมเขาให้ผมเป็นผู้ช่วยช่างอยู่แถวบางพลีนี่แหละแต่หัวหน้าเขาไม่รู้เรื่องใช้ทุกอย่าง ใช้ไปเก็บขยะกวาดขยะทุกอย่างเลยอ่ะรดน้ำต้นมันเป็นคนสวนด้วย
ครับ
ผมบอกว่าผมไม่เคยทำให้ไปตาสีรั้วโรงงานด้วย ใช้ทุกอย่างเลยผมก็บอกว่าผมแพ้สีผมทำไม่ได้
อ๋อค่ะ ก็เลยค่ะ
คุณสโรชา
เวลาไปรดน้ำต้นไม้ขาครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณสโรชา คือตอนเนี้ย
ค่ะ
ทราบแล้วว่าคุณพิเชษฐ์เป็นคนพิการประเภท3ประเภทแขนขาอ่อนแรงใช่ไหมดังนั้นเนี่ยลักษณะงานที่
ครับ
จะต้องทำต่อไปเนี่ยนะครับน่าจะเป็นงานที่ ทางเจ้านายเนาะหรือทางสถานประกอบการเนี่ยน่าจะเข้าใจเรื่องของลักษณะความพิการประเภทที่3คือแขนขาอ่อนแรงว่าลักษณะงานแล้วเขาจะสามารถทำได้แค่นี้มีขอบเขตเท่านี้เท่านี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ได้ยินจากคุณพิเชษฐ์เล่ามาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่ทางนายจ้างหรือว่าคนที่เป็นหัวหน้างานอาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องของลักษณะความ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
พิการประเภทแขนขาอ่อนแรงจึงได้สั่งให้
ครับ
ใช่
ทำงานในลักษณะที่
ให้ต่อกระทั่งพาเลทครับ
เกิ
ให้ผม
นความ
ต่อ
เกิน
สามารถที่จะ
พาเลทด้วย
กำลังค่ะใช่
ทำได้ใช่ไหมฮะ ถ้าอย่างนั้นคุณสโรชาเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะติดต่อประสานงานเพิ่มเติมให้หลังไมค์นะครับวันนี้
ได้ค่ะ
วางสายคุณสโรชาตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้คุยต่อ
ค่ะอันนี้ติดต่อ ค่ะ
นะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะติดต่อมาจากรายการอะไรนะคะ
รายการสื่ออาสาประชาชนนะครับช่วงอาสามาช่วยเพื่อคนพิการ
สื่ออาสาประชาชน
ครับช่วงอาสามาช่วยช่วง
ช่วงอะไรนะคะ ช่วงอาสามาช่วย
อาสามาช่วยเพื่อคนพิการครับ
เพื่อคนพิการ
ครับผม
วันนี้ออกรายการเหรอคะ
ตอนนี้ออกรายการอยู่ครับตอนนี้
อ๋อ
ครับผมโอเคนะครับคุณสโรชา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ1479สวัสดีค่ะ
พี่พิเชษฐ์ เราพอจะ
ครับ
รับทราบรายละเอียดของคุณพิเชษฐ์แล้วเดี๋ยวคุยกับทีมงานต่อนะครับ
ครับ
ฝากอะไรนิดนึงไหมเผื่อว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้มีคนที่ดูรายการอยู่แล้วเขาก็เป็นเจ้าของสถานประกอบการเนาะพอจะมีงานให้คุณพิเชษฐ์ได้ทำเนี่ยคุณพิเชษฐ์อยากจะพูดอะไร
ครับได้ครับ
เพื่อให้รับตัวเองเข้าไปทำงานครับ
โอ้โหไม่มีอะไรจะพูดครับไม่
อ้าว ครับ
ไม่ครับไม่
โอเคเดี๋ยวยังไงจะพยายามช่วยประสานงานให้นะครับเพื่อให้ได้งานโดยเร็วนะ
ครับ
ขอบพระคุณครับพี่พิเชษฐ์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ เอาใจช่วยเอาใจช่วยอยากให้ทุกคนได้งานทำเพราะว่า
ครับ
คือไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยมีภาระรับผิดชอบเนาะตัวเองก็ต้องดูแลลูกสาวก็ยังต้องดูแล ทุกคนมี รายจ่ายมีค่าใช้จ่ายมีสิ่งที่จะต้องทำทั้งสิ้นนะครับถ้าอยู่ในภาวะที่งานไม่เข้ามาเงินไม่เข้ามาทุกคนเกิดความเครียดครับดังนั้น ถ้าช่วยได้เราพยายามประสานเต็มที่นะครับหมายโทรศัพท์อยู่หน้าจอแล้ว เดี๋ยวเคสเนี้ย ทางรายการจะประสานต่อนะครับระหว่างคุณพิเชษฐ์แล้วก็คุณสโรชานะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการคนพิการเพื่อให้ เห็นช่องทางจะดาวน์โหลดแอปเพื่อจะไปสมัครงานหรือว่ามีช่องทางใดๆเพื่อที่จะทำให้คุณพิเชษฐ์ได้มีงานจะทำอย่างเต็มที่นะครับอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้ 9:27 น.ใกล้จะหมดช่วงแรกจริงๆแล้วอยากจะให้ได้อีกสายหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้แต่ไม่เป็นไรวันนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชม อาสามาช่วยเพื่อคนพิการเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละถ้าเกิดว่าเรามีกิจกรรมดีๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนพิการก็จะนำมานำเสนอกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเคสมีกรณีใดๆที่คนติดต่อประสานมาขอความช่วยเหลือจะเป็นเรื่องงาน จะเป็นเรื่องอุปกรณ์จำเป็นอย่างเช่นรถเข็นวีลแชร์อย่างที่เราได้นำเสนอไปเป็นสายแรกเนี่ย อันนี้มีมาเลยนะครับเพราะฉะนั้น รายการนี้อย่างที่บอกนะฮะเป็นสื่ออาสาเพื่อประชาชนอาสามาช่วยเพื่อคนพิการดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีเคสใดๆอยากจะขอความช่วยเหลือติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
หาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์